วันนี้ผมชื่อตอนอะไรดูก่อนตอนนี้ตอนอะไรวะเนี่ย อ๋อทรราชนะครับ พิทักษ์สันติราช พิทักษ์ทรราช คืนนี้ก็ มีเรื่องของ ที่เห็นตำรวจนะครับ แจ้งความดำเนินคดี นะครับกับบรรดาน้องๆที่ไปชุมนุม มีการ แจ้งมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มาตราหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็ มี อะไรนะมีเพนกวินใช่ไหม มีน้องไม้ มีหลายคนก็ไป ให้ปากคำ สอบปากคำกันสี่ห้าชั่วโมงนะ ก็เลยว่าวันนี้นะ ที่ขึ้นหัวข้อแบบนี้คือ ผมมีความรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจปัจจุบันนี้นะครับ ไม่เหลือจิตวิญญาณ ของการเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้ววันนี้นะ วันนี้มีโจรขโมยเต็มบ้านเต็มเมืองยาเสพติดเอ่ย การปล้นฆ่าอาชญากรรม นะครับ ฉกชิงวิ่งราว เกิดขึ้นเยอะแยะ แต่ตำรวจพวกนี้นะกลับไม่เคยคิดจะสนใจใส่ใจที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนนะ วันๆมุ่งแต่นะครับซื้อขายตำแหน่ง รับใช้ผู้มีอำนาจจะเห็นเลยว่าวันนี้นะตำรวจให้ความสนใจกับ บรรดาแกนนำผู้ชุมนุม นะมากกว่าที่จะไป คิดจะพัฒนาองค์กรตัวเอง นะให้เป็นที่พึ่งของประชาชน นะ ยาบ้ายาเสพติดก็ยังเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมืองอยู่ดี นะตอนนี้ก็หมดสิ้นแล้วนะประเทศเรานะเวลานี้นะครับนะ ภายใต้รัฐบาลของบิ๊กตู่ ซึ่งปกครองบริหารประเทศมาเจ็ดปี วันนี้เรายังไม่เห็นอนาคตยังไม่เห็นอะไรที่จะเป็นอนาคตที่จะทำให้ เราเชื่อได้ว่าเลยว่าลูกหลานเราจะมีอนาคตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นะคุณภาพนักการเมืองเอ่ย นะ ข้าราชการเอ่ย ระเบียบกฎระเบียบการทำงานก็ยัง เหมือนเดิม นะ ก็เลยมองไม่ออกว่าประเทศเราจะมีความเจริญก้าวหน้าได้ยังไง ผมเห็นมีสวบางคนยังไปแขวะนะครับสว อะไรนะรัตดาแทมมี่ดักเวิร์ดใช่ไหมครับ พอเขาไปอะไร มีบางคนไปว่าเขาพิการซ้ำซ้อน ปากมันสกปรกมาก เนาะ เขาเป็นคนไทยนะครับ ลูกครึ่งไทย นะก็ยังมีความผูกพันกับบ้านเกิดนะแผ่นดินเกิด บ้านเกิดเมืองนอน นะของบรรพบุรุษ เขาก็พยายามจะให้ความเห็น ในเรื่องของการกดดันรัฐบาลถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน นะครับ ที่ของประชาธิปไตย ครับ ที่มีทาง Facebook ไอ้ทาง YouTube ให้ผมอ่านหน่อยอ่านเรื่องอะไรครับ เรียนจบประวัติศาสตร์แล้วคงขาดใจตายก็คงไม่มีใครขาดใจตายแล้วนะ คนเราเลือกเรียนก็เขาชอบขออนุญาตบล็อกบางท่านนะครับนะผมว่า เกิดข้อความเด้งขึ้นมาแล้ว คนต้นตีนก็ขออนุญาตบล็อกเลยครับนะ จะได้ ไม่เป็นขยะ ม็อบออกมาน้อยเกินครับต้องครึ่งประเทศนะ ก็คง ช่างแม่งครับ <laughs> นะประเทศนี้นะครับมันไม่ใช่ของผมคนเดียว <laughs> นะก็ทำได้เท่าที่เราทำได้แต่อย่าไป ซีเรียสโวยวายตีโพยตีพายนะครับนะแล้วก็ อย่าไปเครียดกับมันนะแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดไม่มีประโยชน์แล้วครับที่เราจะไป สละชีวิตหรือจะไปทุ่มเทอะไรจนกระทั่งเป็นบ้าเป็นหลังนะครับนะ ชาวนารักนายกก็รักไปนะครับนะ ก็ไม่ว่ากันนะก็แล้วเป็นสิทธิ์ของเขานะก็เป็นสิทธิ์ของเขาบางคนก็ไม่ชอบนายกบางคนก็เป็นสิทธิ์ของเขา ครับ ดังนั้นวันนี้วิธีดีที่สุดคือทำกติกาให้มันเป็นธรรม นะครับและทุกคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเอง ทหารมีหน้าที่อะไรตำรวจหน้าที่อะไรครูมีหน้าที่อะไร ใช่ครับนายกหน้าที่อะไรรัฐมนตรีมีหน้าที่สสมีหน้าที่แล้วต่างคนต่างทำหน้าที่ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่วันนี้คือมันไม่รู้หน้าที่ เห็นมาเห็นด้วยไหมการยกเลิกก็เห็นด้วยอยู่แล้วนะ คือ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันมันผิด ผิดปกตินะครับ ของ ของการเป็นหลักของกฎหมายครับนะผม โทษมันแรงมาก โทษมันแรงมาก นะแล้วก็บางครั้งก็ ไม่ได้เปิดโอกาส นะให้กับ ให้การพิจารณาคดี อย่างแบบมันไม่เหมือนกฎหมายทั่วๆไปครับที่มีการ จ้างทนายได้นะผู้ต้องหามีสิทธิ์ นะแต่ว่าหนึ่งหนึ่งสองนี่มันแทบจะทำอะไรไม่ได้เลย ศาลเองก็ตัดสินลำบากนะ ทนายเองก็ทำงานลำบาก เจ้าที่เองยังลำบากเลยครับถ้าจะเป็นใครไปพูดซ้ำไปอะไรก็ผิดหมดนะครับ ก็เลยไม่รู้จะคุยกันยังไงรู้เรื่องนะก็เลยว่านั้นทั่วโลกเองนะครับ ก็ ต่อต้านเราในเรื่องมาตรานี้นะ มองว่ามันเป็นอาชญากรรมดังนั้นวันนี้ คนเนี่ยอย่างผมเนี่ยมันโดนหมิ่นประมาทแล้วก็ฟ้องเขาข้อหาใช้กฎหมายหมิ่นประมาท ถ้าเกิดเขาหมิ่นประมาทเราก็ลงโทษไปตามนั้นนะครับก็มีแค่นี้วันนี้ผมก็โดนนะวันนี้นะก็มีทางทนายแจ้งมาแล้วว่าคดีที่ผมโดนฟ้องนะ ก็วันนี้ศาลยกฟ้องเออลืมบอกข่าวดีนะครับนะ ลืมบอกข่าวดีว่าวันนี้อีกหนึ่งคดีนะครับนะ ช่วงนี้คดีวันนี้นะอีกหนึ่งคดีก็ที่ผมถูกตำรวจฟ้องนะครับเรื่องหมิ่นประมาทนะ ก็ ศาลยกไปละ ก็อยู่ที่เขาจะอุทธรณ์หรือเปล่านะอุทธรณ์ก็สู้กันต่อ <laughs> นะก็เก็บตอนนี้กำลังเคลียร์คดีอยู่นะก็มีคดีเยอะนะ คดีก็เยอะสัญญาหมิ่นประมาท ทะเลาะเจ้าหน้าที่ มันก็มีโดนไอ้นะ ที่ผมไป ไป แจ้งความดำเนินคดีนะ กับเจ้าหน้าที่รัฐบางรายเขาก็แจ้งความกลับหาว่าผมแจ้งความเท็จ นะว่า ข้อความที่ผมเอาไปแจ้งนะเป็นข้อความเท็จเป็นการให้การเท็จอะไรนะผมก็ สู้คดีไปนะ นะปรากฏว่าศาลยก นะว่า ศาลก็ยก ผมก็หลุด เออก็ ก็ดีใจนะครับบางทีก็ลืมไปเพราะมันเยอะมากจนจำไม่ไหวไม่รู้อะไรไป <laughs> นะครับนะทีนี้นะผมเห็นเออวันนี้คุณธนาธรก็โดนคดีใช่ไหม คุณช่อก็โดนคดีเพราะว่าไปปรากฏตัวอยู่ในม็อบ <laughs> ผมบอกแล้วไงครับนะ คุณธนาธรใส่หมวกใช่ไหมใส่โผล่แค่ตานะมีนักข่าวไปจำได้นะไปสัมภาษณ์นะเรียบร้อย <laughs> โดนคดี นะ อะไรนะคุณสีโรจน์ใช่ไหมขามไพบูลย์ก็โดนคดีนะครับหมอทศพรก็โดนคดีนะใครที่ไปโผล่ในม็อบนะครับ นะโดนหมดเลยนะครับนะ แต่ผมไม่โดนนะผมไม่ได้ไปนะ หวังว่าคงไม่มีใครรูปผมไป โพสที่ไหนนะเว้ยนะ ถ้าจะโพสรูปผมตอนที่อยู่ม็อบต้องระบุด้วยวันไหนนะถ้าระบุไม่ได้นะวันไหนนะ นะแจ้งความเท็จนะเว้ยนะนะต้องระบุให้ได้นะเว้ยว่าเฮ้ย รูปผมไปม็อบนี่มันอาจจะเป็นปีห้าสามหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม เออ บอกแล้วไงพวกที่บอกแน่จริงมาร์คไปนำม็อบกูรู้ว่ามึงจะลอกกู <laughs> ใช่ไหมนะแล้ววันนี้คนดังก็ไปโผล่ในม็อบโดนหมดครับนะโดนหมดนะไม่มีใครรอดนะ นะ ภายใต้พรกฉุกเฉินนะครับมีการชุมนุมนะครับคนทั่วไปเขาไม่สนใจเราไม่รู้ใครเป็นใครนะ แต่ถ้าเป็นคนมีชื่อเสียงหน่อยนะมีนะแม่ง นะเดี๋ยวส่งกระทงให้มาลอยกระทง <laughs> นอกฤดูกาลนะนอกเทศกาลนะวันนี้รับไปคนละกระทงสองกระทงนะเห็นไหม คุณธนาธรไปแค่ไปอะไรไป สังเกตการในม็อบก็โดนนะ คุณซีโรจน์ไปทำข่าวนะไปรายงานข่าวนะอะไรโอเวอร์ไว้ <laughs> โดนเหมือนกันนะ <laughs> เออเห็นไหม แล้วที่บอกว่ามาร์คไปนำม็อบเลยทำไมไม่นำม็อบวันนี้ไปม็อบหรือเปล่า <laughs> เหี้ย มึงไม่ได้แดกกูหรอกนะนะผมรู้แล้วแม่งจ้องจะเล่นนะวันนี้นะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ทางเขาคิดอย่างเดียวคือใครที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะ จะถูกกลั่นแกล้งด้วยกัน เอากระทงมาให้ คนละกระทงสองกระทงเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับนะ เออนะ รักพี่มาขอบคุณครับขอบคุณ อนุญาตหมาตัวไหนแจ้งความ ก็ได้ผิดปกติ นะเรื่องกฎหมายนี่คือคือ มันจะโทษหนักอะไรขนาดนั้นเลย บางครั้งนะมันก็เป็นเรื่องที่ ลำบากนะบางทีการหมิ่นประมาทนะ หมิ่นประมาทกับการพูดความจริงบางทีมันมีเส้นบางๆแต่ผมอยู่อเมริกานะ มันมันไม่รู้ใครอยู่อเมริกาจะรู้มันมีกฎหมายหมิ่นประมาทนะเขาเขาเล่นกันขนาดไหนการหมิ่นประมาทนะ แต่ผมเห็นฝรั่งมันด่ากัน เยอะแล้วแต่มันไม่ค่อยนะไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครฟ้องร้องเรื่องของการทะเลาะด่ากันนะ แต่ถ้าต่อยกันเนี่ยโอเคตีกันเนี่ยทำร้ายกันเนี่ยเห็นแต่ว่าวีระรักลุงตู่เพราะลุงตู่รักสถาบันครับ ตามสบายตามสบาย มันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะ เป็นสิทธิ์ของคุณผมไม่ได้ว่าแล้วนะ ผมก็รักสถาบัน ผมไม่เคยบอกเลยผมเกลียดสถาบัน ผมก็รักสถาบันผมก็อยากให้ประเทศนี้นะมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ